นานๆที มาทีหลัง เออหกสิบเอ็ดแล้วเราก็อย่าพอประมาณนะอย่าไป เลิกกันสามสิบสี่สิบ
ใช่พี่ได้แล้วนี่วัยรุ่นเยอะ
เออใช่ตามไม่ทัน เปลี่ยนรถเอาไหม
ก็เล่นได้อยู่นานอยู่นะ
อืมก็เนี่ยแหละถ้า body เดียวกันใช่ไหมมันก็ยังยังพอได้อยู่
ครับ
อุ้ยนี่ตามก็ไม่ทัน แรง
ยังยัง <laughs> พี่สวัสดีครับ
ครับครับมาดิขอบคุณมากขอบคุณมากมาก
เดินทางปลอดภัยพี่
เอารถอะไรมานะอุ๊ดอ่ะ
เอาเก่งมา มีค่าช่วยค่าอะไรไหม
ไม่ต้องพี่อันนี้ฟรีฟรี
ไม่มีเหรอ รอ
มาหนุกด้วยกันก็พอแล้ว
แค่หาเด็กให้จอยเป็นก็พอแล้วร้องอ่ะนะอุ๊ด
หายตัวเองก่อนดีกว่า ยังไม่มีเลย
เออมีอะไรทำแก้เบื่อนะเกษียณ
เออใช่เฮ้ยมีเบื่อ
เฮ้ยจอร์จเพใช้ได้ป่ะ
ยังไม่ได้ลองเลยพี่
ไม่มีเบื่อนะ
มัวทำ YouTube อยู่ โดนช่องโดนแฮ็กกำลังแก้อยู่ กำลังทำช่องใหม่ด้วย
แข็งแรงแข็งแรง
พี่ไอ้ที่มันเป็นไอ้ที่มันเป็นเล็กๆแล้วมีอ่าเขาว่าอะไรนะ เหมือนฮาร์ดดิสก์อ่ะพี่อันอันนั้นมันคือตัวอะไรอ่ะ
ตัวต่อจากเอ ที่ต่อจากเนี่ยนะอ๋อตัวหม้อแปลง
มันมีอันนึงมันนี้ใช่อีกอันนึงเล็กกว่าหน่อยนึงอ่ะ
ไอพีสามอ่ะ
มีสองสามอันการ์ดเหรอเก็บข้อมูลเหรอ มันจะมีสองสามอันนะมีอันเล็กๆอันนึงแล้วก็อันประมาณเนี้ยดำๆ
น่าจะต่อเข้าทีวีหรือเปล่า
เหรออ๋อ เห็นมีสามสามปลั๊กนะทั้งหมดที่ที่ใช้เสียบ ใช่ป่ะ
เออเข้าทีวีเข้าทีวีจอร์จ
อ๋อ เออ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  เดี๋ยวเล่นดึกๆ <laughs> ลองดูก่อน แล้วมันต้องตั้งค่าต้องอะไรปะได้เลย
ได้เลยครับ
อ๋อ มันรองรับอยู่แล้วนะรุ่นใหม่
ช่องช่องเอวี นะ
ให้ลูกมันดูแล้วลูกมันถามเนี่ยมันคืออะไร <laughs> เห็นลูกก็สนใจแล้ว
มันเล่นเลยเดี๋ยวข้างในลูกประมาณนี้ ไอ้มาร์คมีเลี้ยงเยอะเกินเนอะ มันจะ จะเลี้ยงอะไรมันจังหวะส่งง่ายๆอ่ะ
สไตล์ครับ
ไป
วันนั้นที่ที่ชวนในในกลุ่มมาเตะก็ที่นี่เหรอพี่ ที่ชวนมาแข่งทีนึงอ่ะ
นะ อ๋อ นี่แต่ที่วันจันทร์เลยใช่ไหม
ใช่ใช่
เออว่างมาเว้ย
มาพี่บอลมัน เร็วหน่อยแต่ว่ามันเล่นไม่แรงนะ
เนี่ยตุ้มตามตุ้มตามเลย
เออแต่ยิงแรงหน่อย อันนั้นไม่มาอายุนะ อายุไกเด่น
คือคือไอ้ไอ้ปุ๊ไอ้ชื่ออะไรนะเบอร์สิบเอ็ดชื่ออะไร
เบอร์สิบเอ็ดโบ
ไอ้โบ้มคนดูแลเหรอ
ใช่ใช่
คนดูแลหมายความว่าไง
ดูแลสนามเหมือนเก็บค่าเช่าเหมือนอะไรเนี่ยพี่
อ๋ออยู่ที่นี่
ใช่ใช่
โอ้ยนี่มันก็เล่นทุกวันเลย
ไม่รู้เลยพี่ไม่รู้ว่าแล้วแต่เขาจะว่างอะนะ ดูแลตรงนู้นด้วยพี่ที่มีร้านค้าน่ะแฟนเขาดูร้านค้าอยู่
อ๋อให้เช่าเหรอ
ครับก็เก็บตังค์อะพี่ขายของเก็บตังค์ตรงนู้นด้วยไง
มันเป็นของเจ้าใครเนี่ยเดี๋ยวลองถามมันดู ของ
เจ้าของไม่รู้ใครอาจารย์ไหนไม่รู้
เจ้าของเขามีไอ้พวกนี้ก็ทำอยู่ไงไอ้
เอ่อ เอ็ม บี เค นี่เขาจะจ่ายรายปีอะพี่เขามีงบจ่ายรายปีไงให้พนักงานมาออกกำลังกายไง
อ๋อชื่ออะไรปุ๊เหรอปุ๊
โบ
โบโบโบ กูว่าไอ้โบมันฟิตไงโหวิ่งแบบ เล่นเนี่ยอยู่
เป็นดีขึ้นเยอะ
ก็ดูเล่นฟิตวิ่ง
เมื่อก่อนมันเจ็บข้อเท้าด้วยมั้งพี่อยู่พักหนึ่งอ่ะพักใหญ่เลย
สนิทสนิทกับโบไว้เผื่อมาเอาลูกมาเล่นมงเล่นบาสน้อง
ครับ
น่าเล่นบาส
อ๋อโอ้ชอบเล่นบาสเหมือนกันเหรอ
มันก็จะให้มันลองเล่นลองเล่นดู
อืม ได้แล้วคล่องตัว
ออกกำลังกายอะไร
แต่มันหาทีมเล่นยากอะดิพี่
เออนั่นแหละมันก็ต้องเล่นต้องมีเพื่อนไง กีฬาเนี่ยมันต้องมีเพื่อนเนี่ยฟุตบอลเนี้ยบาสนี่มันสามคนยังเล่นได้แล้วสองคนนะชุดไปชุดมา
อืม ครับ
เล่นเล่นสามเล็กไงแต่บอลเนี่ยโอ้โหเพื่อนเยอะ
หมดแล้วนะ
ไอ้เจมมันคล่องไงรุ่นมันคล่อง
ครับ
วัยรุ่น มันจับบอลมันหมุนไปหมุนมาไงวิ่งได้
มันไม่ค่อยเหนื่อยอ่ะ
วิ่งตลอดเนี่ยลงหน้าขึ้นหลังขึ้นหลังลงหน้า
ครับโอ้ยอายุเท่าไหร่ยี่สิบเก้ายี่สิบแปดยี่สิบเก้าเท่านั้นเอง
เออใช่
มันไปแข่งกันบ่อยด้วยพี่
เนี่ย
ไปแข่งสนามอื่นบ่อยพวกมัน รู้ใจกันไง
เรียบร้อย มันรู้เลยได้บอลแม่งวิ่งช่องนี้นะส่งเลยนะ
ครับ
นะ
อีกหนึ่งนาทีอีกหนึ่งนาที
สองเกม กี่โมงกี่โมงนัดกี่โมงอ่ะ
หนึ่งนาทีครับอีกหนึ่งนาที
นัดแล้วกี่โมง อ๋อ ถามถามเลย
โอ้ย
ว่ามีนัด
เริ่มแป๊บเดียวเอง
อ๋อ
เอาแล้ว God of War นี่ save ยังไงอ่ะผ่านด่านแล้ว save ไง
มันน่าจะ save ในตัวเกมอะถ้าเข้ามันจะ save ให้เลย
อ๋อ
แต่
เออ
ผมไม่น่าได้เล่นนานแล้วก็
อ๋อ
อาจจะไม่รู้เริ่มใหม่
เคยดูแต่คลิปไอเป็น movie อ่ะ <laughs> เมื่อก่อนมันต้องมีแผ่น save เนาะ
ยาวแล้ว
ลูกตายนะลูกตายนะ อันนี้ทีนี้จะลูกตายออกหลังนะพี่
มันเตะทุกวันจันทร์นะเนี่ยทุกวันจันทร์ไง
ครับพี่
ที่นี่เออดี เราว่างไง
มีจันทร์ที่แล้วไม่ได้มาคนไม่พอ
เอาเหรอ ไม่รู้ถ้าไม่รู้เดี๋ยวเราก็นัดเอาอ้าวนี่มาเลย
<laughs> คน แล้ว อ้าวสวัสดีครับเดน มากี่คน อ๋อ ลูกไม่มาเหรอ
อะไรเนี่ยทีมไง
เดี๋ยวค่อยว่ากัน
เรื่องสี่ทีม
สี่ทีมก็ได้มั้งนี่
อ่าสี่ทีมนี่ ไม่รู้ที่มีสนามนี้เราก็โปรโมทได้ในในกลุ่มเราอ่ะ
ครับ
เออแต่ถ่ายรูปสนามดูไม่รู้ เออจะมาเยอะเกินเดี๋ยวเดี๋ยวแน่นเลยกันนี่
ต้องจำกัดจำนวนคนนะพี่วันนี้เขาขอสิบสี่คนเองวันนี้
เออ อ๋อ
หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้วลืมลืมเก้านาทีครึ่งแล้ว